ในช่วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์กลุ่มวัยรุ่นห้าคนได้แก่ตั้ม บาส แคน มินและปอนกำลังวางแผนที่จะไปตั้งแคมป์ในป่าแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากเมืองพวกเขาทุกคนต่างเคยได้ยินคำเล่าขานจากคนในท้องถิ่นเกี่ยวกับสถานที่นี้ ซึ่งเป็นป่าที่มีตำนานเล่าถึงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเคารพนับถือในอดีตแต่พวกเขากลับไม่เชื่อในเรื่องเหล่านี้เลยสักนิด เอาเถอะมันแค่เรื่องที่คนแก่เล่าให้ฟังเล่นๆนะไม่เห็นจะมีอะไรหรอก ตั้มพูดอย่างมั่นใจในขณะที่เก็บของในกระเป๋า ใช่ใช่เราไปสนุกกันเถอะ บาสเสริมด้วยรอยยิ้ม แคน มินและปอนก็เห็นด้วย และตัดสินใจเดินทางไปด้วยกันพวกเขาไม่สนใจเรื่องราวน่ากลัวที่คนในหมู่บ้านมักจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับวิญญาณในป่าเพราะพวกเขามองมันเป็นแค่เรื่องเล่าไร้สาระเท่านั้น พวกเขาเดินทางไปถึงจุดตั้งแคมป์ในช่วงเย็นเมื่อมาถึงก็พบว่าที่นี่เงียบสงบอย่างน่าประหลาดไม่มีเสียงจากสัตว์ป่าเหมือนในป่าอื่นๆแม้แต่เสียงลมก็ยังไม่มีพวกเขาตั้งเต็นท์อย่างรวดเร็ว และเริ่มทำอาหารเพื่อเตรียมตัวสำหรับคืนแรก ขณะเดียวกันตั้มและบาสเริ่มเห็นศาลเจ้าขนาดเล็กที่ถูกทิ้งร้างอยู่ไม่ไกลจากที่ตั้งแคมป์เป็นศาลเจ้าที่สภาพดูเก่า และมีความทรุดโทรมพวกเขายืนมองอยู่สักพักก่อนที่จะหัวเราะและพูดเล่นๆแค่ศาลเจ้าร้างที่ไม่มีใครสนใจมาหลบในป่าก็แค่เอามาตกแต่งแคมป์นะ แคนหันมามองแล้วพูดขึ้นอย่างยิ้มยิ้มแต่คนที่มาที่นี่มักจะเคารพศาลเจ้ากันนะอย่าลบหลู่นักเลย เฮ้อแค่เรื่องไร้สาระมินตอบเสียงดัง พวกเขาเดินไปที่ศาลเจ้าและเริ่มเยาะเย้ยสิ่งที่คนในท้องถิ่น เชื่อไม่ว่าจะเป็นการล้อเลียนคำพูดของคนแก่หรือแม้กระทั่งการทำท่าทางล้อเลียนศาลเจ้าด้วยความคิดที่ว่ามันเป็นแค่เรื่องสมมติ ในช่วงกลางคืนหลังจากทำอาหารเสร็จพวกเขานั่งล้อมวงรอบกองไฟ และเริ่มเล่าเรื่องขำขันกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งไฟเริ่มมอดลงและความเงียบสงัดของป่าก็ทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เงียบเกินไปนะบาสพูดพลางมองไปรอบๆที่มืดมิด ไม่ต้องคิดมากหรอก พรุ่งนี้เรากลับกันตั้มพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย ในขณะที่พวกเขากำลังจะเข้านอนเสียงอะไรบางอย่างก็เริ่มดังขึ้นในความมืดเสียงกรอบแกรบเหมือนกับการเดินของสัตว์ใหญ่แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยท่ามกลางความมืดสนิทนั้นเสียงนั้นกลับดังก้องในหัวของพวกเขาทุกคน ใครได้ยินไหมมินถามเสียงเบา ไม่ต้องห่วงหรอก มันแค่เสียงสัตว์ในป่าเอง ตั้มตอบพลางพยายามกลั้นยิ้ม แต่เสียงนั้นไม่หยุดลงพวกเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างคืบคลานเข้ามาใกล้เต็นท์จนกระทั่งไฟในกองไฟเริ่มมอดลงพวกเขาตัดสินใจล้มตัวลงนอนโดยไม่พูดอะไรกันอีก คืนนั้นพวกเขาหลับไปด้วยความรู้สึกไม่สบายใจแฝงอยู่ในหัว แต่ทว่าในคืนนั้นเองความสงบในป่ากลับเป็นเพียงการหลอกลวงก่อนที่จะมีสิ่งที่พวกเขาลบหลู่เข้ามาใกล้กว่าเคย กลางคืนในป่ายังคงเงียบสงัดหลังจากที่ไฟในกองไฟเริ่มมอดลงกลายเป็นแค่แสงจางๆทุกคนในกลุ่มวัยรุ่นต่างพยายามหลับตาลงในเต็นท์ของตัวเองแต่บรรยากาศรอบๆกลับไม่สงบเหมือนเคยเหมือนกับความเงียบที่ครอบคลุมป่าทั้งหมดนั้นมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด ตั้มพยายามข่มตาหลับแต่ไม่สามารถข่มความรู้สึกที่ไม่สบายใจได้เขาหันไปมองรอบๆจากในเต็นท์และเห็นแค่ความมืดสนิทที่ไม่สามารถมองเห็นอะไรเลยนอกจากแสงจางๆจากกองไฟที่เริ่มจะหมดไป ในขณะที่ทุกคนหลับไปแล้วเสียงแปลกๆดังขึ้นจากที่ไกลๆเสียงเหมือนฝีเท้าที่เหยียบกิ่งไม้และใบไม้แห้งในป่าเสียงนั้นดังก้องเข้ามาในหัวของตั้มและทำให้เขานอนไม่หลับ มินบาสแคนใครทำเสียงอะไรตั้มพยายามกระซิบเสียงเบาในความมืดไม่มีเสียงตอบกลับมาทุกคนยังคงหลับลึกหรือพวกเขาแกล้งทำเป็นไม่สนใจตั้มกลั้นหายใจและพยายามฟังเสียงนั้นอีกครั้งเสียงฝีเท้าดังเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งเคลื่อนไหวใกล้ๆเต็นท์ของเขาไม่ใช่สัตว์แน่ๆตั้มคิดในใจรู้สึกได้ถึงความเย็นที่เริ่มแผ่เข้ามาในเต็นท์เขาค่อยๆลุกขึ้นนั่งและย่องไปที่ปากเต็นท์เพื่อมองออกไปข้างนอกในความมืดสนิทเขามองเห็นแค่เงาสลัวๆและไม่สามารถมองเห็นอะไรชัดเจนเสียงฝีเท้ายังคงดังก้องและอยู่ใกล้มากขึ้นจนเขารู้สึกขนลุกไปทั้งตัวอะไรนะเขากระซิบออกมาเบาๆก่อนจะรีบล้มตัวลงนอนและกลั้นหายใจขณะที่ทุกคนในเต็นท์ยังคงไม่รู้สึกตัวกลับมีบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่นอกเต็นท์ใกล้จนเหมือนจะเข้ามาถึงข้างในแล้วเสียงนั้นกลับเงียบไปในที่สุดตั้มตัดสินใจนอนเงียบๆและพยายามหลับต่อแต่ความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีในหัวกลับยังคงตามหลอกหลอนเขาตลอดทั้งคืนท่ามกลางความเงียบสงัดนั้นความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่เฝ้าดูอยู่จากในความมืดก็ยังคงอยู่ในหัวเขาไม่หายไปในเช้าวันถัดมาเมื่อทุกคนตื่นขึ้นมาพวกเขาก็ไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในกลางคืนทุกคนกลับรู้สึกเหมือนกันว่าเมื่อคืนมันมีบางอย่างที่แปลกไปแม้จะไม่พูดออกมาแต่ทุกคนก็รู้สึกถึงความผิดปกติในอากาศที่ยังคงหลงเหลืออยู่บาสที่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีอย่างเต็มที่ได้พูดขึ้นว่าไม่เห็นมีอะไรนี่แค่เสียงสัตว์ในป่าแหละแต่บรรยากาศรอบๆแคมป์กลับไม่เป็นอย่างที่เขาพูดทุกคนยังคงรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในระหว่างที่พวกเขากำลังเตรียมอาหารเช้า และเตรียมตัวสำหรับการเดินเที่ยวในป่าทุกคนก็ไม่กล้าทิ้งศาลเจ้าที่อยู่ใกล้แคมป์ไปไกลนักทั้งที่พวกเขาเคยเยาะเย้ยมันเมื่อวานนี้แต่ตอนนี้ทุกคนกลับเริ่มรู้สึกว่าเหมือนมันกำลังจับตามองพวกเขาอยู่ เราน่าจะกลับไปเถิดแคนพูดขึ้นด้วยเสียงที่เหมือนจะตวนใจใครบางคนแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา เสียงแปลกๆในคืนที่แล้วเริ่มกลับมาในหัวของพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าอาจมีบางสิ่งที่พวกเขาลืมคิดถึงแต่ก็ยังไม่กล้าพูดถึงมันอีก จนกระทั่งพวกเขาตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่าในวันนั้น หลังจากตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่ากลุ่มวัยรุ่น เริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดของสภาพแวดล้อมพื้นดิน เริ่มมีความชื้นมากขึ้นและเสียงของธรรมชาติรอบๆค่อยๆหายไปเสียงลมที่เคยพัดผ่านต้นไม้กลับไม่ดังเหมือนเดิมและทุกอย่างที่พวกเขาเห็นในป่าดูเหมือนจะเงียบสงัดเกินไป ทำไมมันเงียบขนาดนี้นัก มินพูดออกมาด้วยเสียงที่แฝงไปด้วยความกังวล สงบดีออกไม่มีเสียงสัตว์เลย ตั้มตอบกลับและพยายามทำตัวให้ผ่อนคลายแต่มือของเขากลับเหงื่อออก มันแปลกนะทำไมรอบๆนี้ถึงไม่มีเสียงนกหรือเสียงสัตว์อะไรเลย แคนพูดเสริมเสียงต่ำ กลุ่มวัยรุ่นเดินต่อไปและผ่านไปตามเส้นทางเล็กๆที่คดเคี้ยวไปในป่ารู้สึกเหมือนหลงเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคยแต่ยังคงพากันเดินไปข้างหน้าพวกเขามาถึงบริเวณที่มีหินใหญ่จำนวนมากถูกวางซ้อนกันเป็นระเบียบเหมือนกับเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่เมื่อมองดูใกล้ๆก็พบว่าหินเหล่านั้นดูเหมือนจะมีอายุมาก และเต็มไปด้วยตะไคร่จึงรู้สึกได้ทันทีว่าไม่มีใครมาที่นี่มานานมากแล้ว นี่มันอะไรทำไมถึงมีหินอยู่ตรงนี้บาสถามออกมา บางทีอาจจะเป็นที่สำหรับพิธีกรรมอะไรสักอย่าง แคนพูดขึ้นเสียงต่ำ พวกเราน่าจะกลับไปเถอะนะที่นี่มันแปลกๆ ไม่หรอกเราแค่ไปสำรวจนิดหน่อย ตั้มพูดอย่างมั่นใจ ไปดูให้รู้ว่ามันคืออะไรบางทีเราจะได้เล่าเรื่องเด็ดๆให้เพื่อนๆฟัง เขาหัวเราะแล้วเดินไปข้างหน้าแต่เมื่อทุกคนตามเขามาได้ไม่กี่ก้าวเสียงแปลกๆก็กลับมาอีกครั้งคราวนี้มันดังชัดเจนกว่าเดิมเหมือนเสียงของฝีเท้าที่เดินตามพวกเขามาจากข้างหลัง หยุดหยุดฟังสิบาสพูดเสียงดังพร้อมหยุดเดิน พวกเขาหันหลังกลับไปมองแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยทุกคนรู้สึกถึงอากาศเย็นที่แผ่เข้ามารอบๆและรู้สึกได้ทันทีว่าบางสิ่งที่อยู่ในป่ากำลังจับตามองพวกเขา ไม่ต้องห่วงหรอกมันแค่เสียงลมตั้มพูดกลบเกลื่อนแต่เสียงในใจเขากลับไม่มั่นคงเหมือนเมื่อก่อน แต่ก่อนที่พวกเขาจะพูดอะไรต่อเสียงฝีเท้าก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังมากขึ้น และเร็วขึ้นเหมือนกับมีบางสิ่ง กำลังวิ่งตามพวกเขามาทุกคนหันมองไปรอบๆแต่ก็ยังคงไม่เห็นอะไร ไปเถอะกลับกันเถิด มินเริ่มกังวลและบอกให้ทุกคนรีบเดินกลับแต่ในขณะที่พวกเขาหันหลังกลับและเดินไปตามทางเดิมเสียงฝีเท้ากลับดังตามพวกเขาอย่างไม่ยอมหยุด ทำไมมันตามมาไม่หยุดเลยล่ะ แคนพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่น อย่าหันหลังไปเด็ดขาดตั้มสั่งด้วยเสียงเครียด ถ้าหันไปมันอาจจะไม่ดี พวกเขารีบเร่งฝีเท้ากลับไปยังแคมป์ด้วยความเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ใจของพวกเขาทุกคนเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และในขณะที่พวกเขากำลังจะถึงแคมป์เสียงฝีเท้าก็หยุดลงอย่างฉับพลัน พวกเขากลับมาถึงแคมป์ในสภาพที่เหงื่อท่วมตัวและรู้สึกเหมือนถูกอะไรบางอย่างตามมาพวกเขานั่งลงรอบๆกองไฟแต่ความเงียบที่ครอบคลุมไม่ทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยเลยแม้แต่น้อย พวกเราคิดผิดหรือเปล่า บาสพูดเสียงเบา เราควรกลับตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แคนตอบด้วยความรู้สึกผิด แต่ในขณะที่พวกเขาคุยกันเสียงบางอย่างดังขึ้นจากศาลเจ้าที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากแคมป์เสียงนั้นดูเหมือนเสียงกระซิบที่อ่อนเบาแต่กลับทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมีสิ่งหนึ่งกำลังพูดถึงพวกเขา เสียงนั้นมาจากไหน มินถาม ตั้มพยายามกลั้นใจ ไม่ต้องสนใจมัน เราอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว แต่ทว่าความรู้สึกของเขากลับทำให้ไม่มั่นใจเลยแม้แต่น้อยว่าสิ่งที่อยู่ในป่านั้นจะปล่อยพวกเขาไปง่ายๆได้อย่างไร คืนที่สี่เริ่มตกลงมาอย่างช้าๆบรรยากาศในแคมป์เริ่มกลับมาเงียบสงบหลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนทุกคนรู้สึกเหมือนจะปลอดภัยขึ้นแต่บางสิ่งในใจพวกเขากลับรู้สึกได้ถึงความไม่มั่นคงเหมือนเดิม ทุกคนยังคงนั่งรอบกองไฟที่กำลังจะมอดลงซึ่งยังคงเป็นแหล่งแสงสว่างเดียวในยามค่ำคืนที่มืดมิด พรุ่งนี้เราออกจากที่นี่กันเถิดมินพูดออกมาอย่างเบื่อหน่ายและด้วยเสียงที่สะท้อนถึงความกลัวที่ยังคงมีอยู่ ยังไม่ถึงเวลาเลยตั้มตอบเสียงหนักแน่นแต่ในหัวของเขากลับเต็มไปด้วยความกังวลเช่นกันเราอยู่มาเกือบครบแล้วคงไม่มีอะไรแล้วหรอก เสียงแกรกๆจากต้นไม้ใกล้ๆเสียงที่ไม่สามารถระบุได้ดังขึ้นในความมืดทุกคนหันไปมองด้วยความตกใจแม้ว่า จะไม่มีสิ่งใดปรากฏออกมาแต่ความรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องจากที่ไหนสักแห่ง ทำให้ทุกคนไม่สามารถข่มตาหลับได้ ในขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยและพยายามจะลืมเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในสองสามวันที่ผ่านมาแคนก็ลุกขึ้นมาด้วยท่าทางตัดสินใจ ฉันจะไปดูให้ชัดเจนว่าในนั้นมีอะไรถ้าพวกเราทำใจไม่ดีแบบนี้ต่อไปมันจะยิ่งแย่แคนบอกเสียงหนักแน่นแล้วเดินออกไปทางศาลเจ้า เธอจะทำอะไรตั้มรีบถาม แค่ไปดูแป๊บเดียวเอง แคนตอบกลับก่อนจะเดินหายไปในความมืด ทุกคนในแคมป์ต่างรู้สึกถึงความผิดปกติ เมื่อแคนเดินไปถึงศาลเจ้าเสียงของเธอเงียบไปทุกทีราวกับว่าเธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความเงียบในป่านั้นแล้ว ท่ามกลางความมืดมิดนั้น พวกเขารู้สึกได้ถึงความหนาวเหน็บที่เริ่มแผ่ขยาย ไม่ชอบเลยบาสพูดออกมาเสียงสั่น เธอจะกลับมาหรือเปล่าหรือ มินถามในขณะที่ตั้มมองไปที่ทิศทางของศาลเจ้าอย่างกังวล แล้วเสียงของแคนก็ดังขึ้นจากที่ไกลๆช่วยหน่อย ช่วยด้วย มัน มันไม่ใช่ ทุกคนรีบลุกขึ้นวิ่งไปยังทิศทางที่แคนไปแต่นั่นคือสิ่งที่พวกเขากลัวที่สุด เมื่อถึงที่ศาลเจ้าพวกเขาพบว่าแคนยืนอยู่หน้าศาลเจ้าด้วยท่าทางที่ไม่เหมือนเดิม ดวงตาของเธอเหมือนจะไม่เห็นพวกเขาและร่างกายของเธอก็ดูเหมือนจะไม่สามารถขยับได้ แคนตั้มร้องเรียกเสียงดัง แคนหันกลับมามองเขาดวงตาของเธอไม่เหมือนเดิมมันดูไม่ค่อยเหมือนกับแคนที่พวกเขารู้จักเลยแม้ว่าร่างกายของเธอยังคงยืนอยู่ที่นั่น แต่ในท่าทางและดวงตาของเธอกลับมีบางสิ่งที่ผิดปกติอย่างชัดเจน มามามา เสียงของแคนที่ตอบกลับมานั้น ฟังดูแปลกประหลาดเหมือนมีเสียงบางอย่างที่สอดแทรกอยู่ในเสียงของเธอ เราต้องพาเธอกลับไปเดี๋ยวนี้มินพูดด้วยความตกใจ ตั้มพยายามเข้าไปใกล้แคนแต่ทันใดนั้น แคนก็ยกมือขึ้นมาชี้ไปที่บางสิ่งในความมืด มันอยู่ที่นั่นดูสิเธอพูดเสียงเบา เมื่อพวกเขาหันไปตามทิศทางที่แคนชี้ไปทุกคนต่างเห็นแสงเล็กๆลอยขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่งมัน ไม่ใช่ไฟจากกองไฟที่แผดออกมามันเป็นแสงที่เย็น และน่าขนลุกดวงไฟนั้นลอยไปเรื่อยๆท่ามกลางป่าเหมือนกับมีบางสิ่งที่ไม่เห็นกำลังเคลื่อนที่ ไปกันเถอะตั้มตะโกนก่อนที่เขาจะดึงแคนไปจากศาลเจ้า แต่แคนกลับดึงมือของเขาออกและก้าวเดินตามแสงนั้นไปเอง มันบอกให้ฉันไป ฉันต้องไปกับมัน ความกลัวแผ่กระจายออกไปในหัวใจของทุกคน พวกเขารู้ว่ามีบางสิ่งที่พวกเขาไม่ควรจะไปยุ่งแต่พวกเขาก็ไม่สามารถหยุดแคนได้ทุกคน จึงตัดสินใจตามเธอไป เมื่อพวกเขาเดินตามแคนไปจนลึกเข้าไปในป่าเสียงแปลกๆกลับเริ่มดังขึ้นอีกครั้งเสียงกระซิบที่ฟังไม่ได้ยินชัดเจนแต่ทุกคนรู้สึกได้ว่าเป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่ใช่แค่แคนมันเหมือนมีบางสิ่งที่ยึดติดกับป่าลึกแห่งนี้ เสียงลมที่พัดผ่านมาเบาๆและเสียงฝีเท้าที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นของอะไรพวกเขาพบว่าพวกเขากำลังเดินไปสู่บางสิ่งที่อาจจะยากเกินกว่าจะเข้าใจและแล้วทุกคนก็มาถึงจุดที่แปลกประหลาดที่สุด ที่นั่นมีร่างบางอย่างนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใบหน้าเธอซีดและเต็มไปด้วยบาดแผลมีแสงบางอย่างลอยอยู่รอบๆร่างนั้นพวกเขาพบว่ามันไม่ใช่แค่แคนแต่มันคือบางสิ่งที่ไม่เคยอยู่ในโลกนี้มาก่อนมันคืออะไรมินถามเสียงสั่นทุกคนได้แต่มองภาพนั้นในความมืดมันจะเป็นจุดสิ้นสุดของพวกเขาหรือไม่ เมื่อทุกคนได้เห็นร่างนั้นใจของพวกเขาเริ่มเต้นแรง และความกลัวที่พวกเขาหลีกเลี่ยงมา โดยตลอดก็เริ่มจะกลายเป็นความจริงทุกอย่างรอบตัวเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็วแม้แสงจากแคมป์จะยังคงจางไกลออกไปแต่ก็ไม่สามารถทำให้บรรยากาศที่ตึงเครียดนี้คลี่คลายได้เลย แคนยังคงยืนอยู่กับแสงที่ลอยอยู่รอบๆตัวร่างนั้น ดูเหมือนเธอจะไม่สามารถขยับหรือออกจากสถานที่นี้ได้ แคนตั้มตะโกนพร้อมวิ่งไปหาคุณเพื่อนแต่แคนกลับหันไปมองเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าราวกับว่าเธอไม่ใช่แคนที่เขารู้จัก มันบอกว่าเราไม่ควรจะมาแคนพูดเสียงเบาเหมือนเธอกำลังพูดกับตัวเองมากกว่าพูดกับพวกเขา แต่ตอนนี้มันบอกให้เราต้องจ่ายหนี้ ถ้าไม่จ่ายทุกคนจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป บาสและมินเริ่มมีสีหน้าเครียด นี่ทำไมถึงเป็นนี่ล่ะ แคนหันไปทางพวกเขาแล้วตอบเสียงเศร้า เราทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ลบหลู่สิ่งที่ไม่ควรลบหลู่ เราไม่เคารพคำเตือนของคนที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน เราทำให้สิ่งนั้นตื่นขึ้นมาแล้วมัน มันกำลังเรียกร้องบางอย่าง ในขณะที่แคนพูดบรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปสายลมเย็นๆพัดผ่านหน้าพวกเขาเสียงกระซิบ ในอากาศเริ่มดังขึ้นเสียงที่ฟังไม่ออกแต่รู้สึกถึงความทรมานในนั้น พวกเราเราต้องออกจากที่นี่ มินพูดเสียงสั่นกลัวว่าพวกเขาจะสูญเสียเพื่อนของพวกเขาไป แต่ทันใดนั้นสิ่งที่น่าสยดสยองก็เกิดขึ้นร่างนั้น ที่นอนอยู่ใต้ ต้นไม้เริ่มขยับแขนขาของมันยืดออกไปเหมือนกับมีชีวิตมันลุกขึ้นยืนด้วยท่าทาง ที่ไม่เป็นธรรมชาติแล้วหันมาทางพวกเขา พวกเขาต้องการบางอย่างจากพวกเรา เสียงกระซิบที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นของใครดังขึ้นในอากาศ ต้องชดใช้หนี้ที่พวกคุณสร้างขึ้น ทุกคนเริ่มตกใจและถอยหลังออกมาแต่ร่างนั้น ก็เริ่มเคลื่อนที่อย่างช้าๆเข้ามาใกล้พวกเขาพบว่าไม่สามารถหนีไปไหนได้ร่างนั้นชี้นิ้วไปที่แคน เธอคือผู้เริ่มต้น ต้องเริ่มจากเธอ ไม่ อย่า ตั้มตะโกนขณะดึงแคนไปที่หลัง อย่าทำกับเธอ แต่แคนกลับยืนนิ่งราวกับว่ามีบางสิ่งควบคุมร่างกายของเธอ ฉัน ฉัน ต้องทำมันขอโทษนะ แล้วแคนก็ยืดมือไปข้างหน้า ในทันใดนั้นเสียงของร่างที่ตื่นขึ้น ก็ดังลั่นและแสงที่ลอยอยู่รอบตัวมันเริ่มขยายออกไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาเห็นเงาสีดำที่ก่อตัวขึ้นมาเหมือนจะมาจากทุกทิศทาง ถ้าพวกคุณไม่ช่วยกันเสียงกระซิบดังขึ้น จะไม่มีใครรอด ตั้มมองไปที่เพื่อนๆเขาพบว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว พวกเขาต้องช่วยแคนและยุติสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ให้ได้ ต้องทำอะไร บาสถามด้วยเสียงแหบแห้ง เราต้องขอโทษ ตั้มพูดเสียงเบา ขอโทษจากใจจริงและขอให้มันหยุด พวกเขาทั้งหมดยืนอยู่ตรงนั้นหนึ่งในพวกเขาตัดสินใจทิ้งความกลัวและก้มลงไปขอขมา พร้อมกับการพูดคำขอโทษ และในขณะที่พวกเขาพูดออกไปสิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น แสงที่ลอยอยู่รอบตัวร่างนั้น เริ่มหายไปทีละน้อยเสียงกระซิบเริ่มเงียบลงและร่างนั้นค่อยๆล้มลงกับพื้นสัญญาณที่บ่งบอกว่าพวกเขาอาจจะมีโอกาสรอดชีวิต เริ่มชัดเจนขึ้น แคนสะดุ้งขึ้นมาทันทีที่ร่างนั้น ล้มลงเธอเห็นเพื่อนๆที่กำลังยืนรอบๆตัวเธอขอโทษและร้องไห้ด้วยความกลัว พวกเราทำให้มันหยุดแล้วมินพูดเสียงสั่น ใช่เราทำมันได้ ตั้มพยักหน้า แต่ในจิตใจของพวกเขาพวกเขาก็รู้ดีว่าการขอโทษไม่สามารถย้อนเวลาหรือแก้ไขสิ่งที่พวกเขาทำไปได้ทุกคนต่างรู้สึกได้ถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นพวกเขาตัดสินใจกลับจากที่นั้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีการพูดคุยกันมากนัก พวกเขาออกจากป่าในคืนนั้น และในวันที่กลับมาถึงบ้านทุกคนต่างมีรอยแผลในใจที่ยากจะรักษาทุกคนรู้ว่า แม้จะรอดจากเหตุการณ์นี้แต่บางสิ่งที่พวกเขาทำไปจะยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาตลอดไป และพวกเขาจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในคืนที่พวกเขาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่านั้น